สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท NNT Organize นะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เฟิร์สพามาอยู่ที่อำเภอแกลงนะคะ จังหวัดระยองค่ะ วันนี้นะคะทางลูกค้าได้ติดต่อเรามาค่ะ ให้มาทำงานฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นแพบ้านพักนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังเฟิร์สเลยค่ะ ซึ่งจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่ 95 เซนติเมตรนะคะ และความยาว 10 เมตร 74 เซนกันเลยทีเดียวค่ะ และการทำงานในวันนี้นะคะ จะยากง่ายแค่ไหนเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะและขั้นตอนแรกนะคะ ทีมงานของเราก็กำลังเริ่มทำการเจาะรูทุ่นก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาหัวฉีดนะคะ ฉีดเข้าไปในทุ่นและฉีดพีโฟมนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเจาะตามระยะห่างนะคะ ประมาณ 1 เมตรค่ะ ตามระยะห่างที่กั้นห้องของทุ่นไว้นะคะ เพื่อที่เวลาโฟมขยายตัวนะคะ ได้ขยายตัวได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
I struck back. We lie in bed till it's PM. Eating breakfast when it's dark again. Oh, let us be partners in crime.
ค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะ ทีมงานของเราก็กำลังเริ่มทำการฉีดพีโฟมใส่ทุ่นเหล็กกันแล้วนะคะ ซึ่งข้อดีของการฉีดพีโฟมนะคะ จะช่วยรับน้ำหนักได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ และยืดอายุการใช้งานมากกว่า 10 ปีค่ะพีโฟมของเรานะคะ มีความหนาแน่นสูงนะคะ ได้มาตรฐานค่ะ ไม่ดูดซึมน้ำแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ของการฉีดพีโฟมใส่ทุ่นเหล็กลอยน้ำในวันนี้นั่นเองค่ะ
I'm looking outside my window. I try to see where my light goes. I just don't know how it slips out. There must be some kind of black hole in this house. Every person could be you though. A pretty guy with a halo. But who am I to please now? I gotta realize that you have fallen down. So I take my Chances tonight. I gotta choose fight instead of flight. It's really amazing.
ค่ะและเป็นยังไงบ้างคะกับผลงานของบริษัทเราในวันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจฉีดพีโฟมใส่ทุ่นแพบ้านพักแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นทุ่นไฟเบอร์นะคะ หรือว่าทุ่นถังพลาสติกค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะเฟิร์นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์นและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. I just don't know how it slips out.